ตัวนี้นะคะเนาะจะเป็นเสื้อลูกไม้ถักค่ะคุณแม่จ๋าเนาะคอนะคะเนาะจะเป็นคอกลมนะแต่งลูกไม้ ส่วนแขนนะคะเนาะจะเป็นแขนข้อศอก ตรงแขนจะไม่มีซับในนะคะเนาะซับในเรามีให้ในตัวเสื้อ นะคะเนาะนี้หมุนให้ดูหนึ่งรอบ
あなたのこと
ซับในมีให้ทั้งตัวนะคะคุณแม่จ๋าเนาะตรงแขนจะไม่มีซับในนะ มีสีให้เลือกค่ะ สีที่ใส่นะคะ ตอนนี้จะเป็นสีเขียว นี่เลยมีให้แปดสีนะคะ มีให้สองไซส์จะมีหน้าผ้าสี่สิบหกกับหน้าผ้าห้าสิบสองชอบเข้ารูปสามารถใส่ตรงไซส์ได้ ชอบหลวมๆสามารถเผื่อไซส์ได้เลยนะคะ คุณแม่จ๋าเนาะจะมีเป็นสีครีมนะคะ สีชมพูค่ะ สีดำนะคะ สีขาว สีกะปิ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีโอโรสนะคะเนาะชอบสีไหนสามารถแจ้งสีเพิ่มเติมเข้ามาได้